สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ โครงการทำดีมีอาชีพโดยกองทัพบกเป็นโครงการที่ส่งเสริมการสร้างทักษะความรู้ในการประกอบอาชีพให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีกลุ่มเยาวชนที่สามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ไปใช้ในการสร้างงานและเพิ่มรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนครับ ร้านน้ำชาในชุมชนของอำเภอแม่ลานและอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี คือผลผลิตจากการต่อยอดของเยาวชนที่เข้ารับการฝึกอาชีพจากโครงการทำดีมีอาชีพโดยกองทัพบก ซึ่งมีหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี สองหนึ่ง และหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี สองสาม เป็นหน่วยงานที่คอยสนับสนุนและส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ได้นำความรู้จากการฝึกอาชีพมาปรับใช้ในการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพร้านน้ำชาตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลาน และกลุ่มอาชีพร้านน้ำชาบ้านป่าเระจังหวัดปัตตานีครับ
ก็ความเป็นมาของร้านน้ำชาครั้งแรกสุดเป็นโครงการของมสกรมนนะคะ เป็นโครงการจาก ของพี่พี่ทหารทุกคนที่ ได้โครงการให้กับเยาวชนสามจังหวัดชายแดนใต้ ให้เยาวชนได้เข้าร่วมโครงการทำมีอาชีพ แล้วก็เกี่ยวกับการเรียนไปเรียนเพื่อจะฝึกอาชีพให้กับนักเด็กเด็กๆที่ว่าไม่มีโอกาสที่ได้เรียนหนังสือ หรือว่าบางคนอาจขาด ทุนในการเรียนแล้วก็ได้รับโครงการนี้เข้าไปเรียนที่สถานศึกษาของอาชีวะเทคนิค แล้วก็ศูนย์พัฒน์เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วันค่ะ แล้วก็จากนั้นเมื่อเข้าไปเรียนในนั้นแล้วก็จะ ให้มศก็จะให้ทำโครงการขึ้นมาตัวนี้ แล้วก็ งบประมาณตัวนี้ก็คือหนึ่งเป็น ชมรมร้านน้ำชาเหมือนกับที่ ตำบลคลองมณีทำอยู่เป็นชมรมร้านน้ำชาของของตำบลแต่ละตำบลของ ในทุกๆจังหวัดในชายแดนใต้ต้องมีชมรมร้านน้ำชา และก็เมื่อเด็ก ในโครงการทำดีมีอาชีพไปเรียนเสร็จแล้ว ก็ต้องกลับมาทำเป็นกลุ่มอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับ เยาวชนที่ไปเรียนโครงการทำดีมีอาชีพ แล้วก็โครงการนี้ ก็ดิฉันก็คือแบบมันก็ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันทำไม่เด็กเยาวชนก็ ไม่ต้องไป หันไปเกี่ยวยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งเสพติดหรือว่าเกี่ยวกับ เรื่องการก่อการร้ายก็ทำให้เด็ก สร้างงานมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันความสามัคคีค่ะก็ พวกเราเยาวชนทำดีมีอาชีพทุกคนขอขอบคุณโครงการทำดีมีอาชีพจากมสมสกรมนที่ให้โอกาสเยาวชน โครงการทำดีมีอาชีพได้สร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้สร้างชีวิตใหม่ให้กับเยาวชนทุกคนค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่สุดท้ายเราได้มาเป็นเจ้าของร้านน้ำชา
ก็รู้สึกทำให้ตัวเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ครับและครอบครัวก็ได้ลดภาระความยากจนครึ่งหนึ่งครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็อยากให้เข้าร่วมโครงการทำดีมีอาชีพ เพื่อจะได้ใช้เวลาเป็นประโยชน์ และเยาวชนไทยจะได้ห่างไกลยาเสพติดครับ
ความสำเร็จและความภาคภูมิใจของทุกภาคส่วนเกิดขึ้นจากความพยายามของเยาวชนในโครงการทำดีมีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้จากการทำร้านน้ำชาในชุมชนครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยใกล้ถึงคิวแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแต่ผิวหมองคล้ำเนี่ยสิ
เพิ่มไฟหน่อย ต่อไปครับ
โอ้ผิวดูสวยใสจัง
เอาไฟออกเลย
สวยครับ
ลองดูสิ
ซิตรา Pearly White Dewy โฉมใหม่ ด้วยสารสกัดจากไข่มุกมี Triple Whitening Action ให้ผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด
ผิวสวยพร้อมแล้วนะ
ซิตรา Pearly White Dewy โฉมใหม่
อยากรู้เคล็ดลับน้ำซุปอร่อยตามผมมาที่ครัวคนอสิครับ เชิญครับ ด้วยคนอซุปไก่ก้อน ให้น้ำซุปสีเหลืองทอง อร่อยถึงน้ำถึงเนื้อ
อืม อร่อยอร่อย
พิสูจน์กับผมสิครับ
ปัญหาหนังศีรษะและรังแคเป็นสาเหตุหนึ่งของผมขาดร่วงมากกว่า หกสิบ เส้นต่อวัน Clear Hair for Defense ช่วยบำรุงให้หนังศีรษะดูสุขภาพดี เพื่อกำจัดรังแคและลดผมขาดร่วง ช่วยลดผมขาดร่วงเริ่มต้นที่ Clear Hair for Defense